อ่ะสบายดีท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวหนังไทยที่ใช้คำว่าเป็นหนังดี อีกเรื่องหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังเนาะของปี สองพันยี่สิบสอง นี่เนาะนั่นก็คือ The Up Rank อาชญาเกมมื้อนี้เราก็จะมาในรูปแบบที่แปลกหน่อยนึงเกี่ยวกับเรื่องไมค์เนาะเพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าไมค์เราไปไสเนาะเราก็เลยต้องแบบคิดหยังก่อนเราก็เฮ็ดก่อนเนาะตอนนี้เนาะถ้าจะเว้าถึงหนังไทยที่เว้าถึงวงการเกมอะนะถ้าล่าสุดที่เราคิดออกเนาะก็จะเป็นเรื่องไอ้ Master Gamer Gamer เกมแม่ที่กำกับโดยพี่เสือยันยงคุรุอังกูลเนาะแล้วก็มาถัดมานี่ก็จะมีเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่สองที่เราได้เห็นนั่นก็คือ The Up Rank อาชญาเกมเนาะหนังเรื่องนี้ใช้คำว่าจะแตกต่างหนังแนวเกมนำกันเองนะเพราะมันจะเป็นหนังแนวเกมที่แบบว่าเป็นอาชญากรในวงการเกมพอถ้าเปรียบเทียบหนังเรื่องนี้กับหนังอีกเรื่องนึงที่เป็นเกมกีฬานะมันก็จะมีเรื่องโกขับเนาะเกมล้มโต๊ะอันนั้นก็จะเป็นการโกงบานเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโกงเกมโกงเกมในที่นี้นั่นก็คือการ up rank เท่าที่เราฮู้แหละว่าการ up rank มันเป็นการที่แบบว่าวัดระดับความสามารถของคนเล่นเกมเกมนั่นๆนะมันเป็น rank ส่วนตัวเนาะถ้าหากผู้ใด rank สูงผู้นั้นก็ถือว่าเป็นระดับ top ในวงการเกมเนาะถ้าเว้าโดยรวมนี่บทหนังนี่ดีดีแต่ว่ายังบ่ถึงขั้นแบบว่าสมบูรณ์แบบเพราะปานใดแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีเพราะว่าหนังนี่มันจะตีแผ่ถึงด้านมืดแล้วก็โลกใต้ดินของโลกอาชญากรในวงการเกมโดยผ่านสี่ตัวละครหลักเนาะซึ่งสี่ตัวละครหลักแล้วนะล้วนแต่มีบทบาทแล้วก็มี character ที่แบบว่าตอบโจทย์แล้วก็ตีบทแตกในบทนั้นๆเนาะทุกคนมีบทบาทที่ใช้คำว่าเทียบเท่าแล้วก็เท่าเทียมกันบ่มีตัวใดลื่นตัวใดเกินแต่ก็มีตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบจะโดดเด่นแล้วก็เป็นจอมขโมยซีนเนาะนั่นคือตัวละครโฮมซึ่งบทบาทของโฮมนี่เล่นโดยเอ็มภูมิภาคเนาะซึ่งว่าเป็นความคิดส่วนตัวของแอดมินและกับความมักส่วนตัวของแอดมินแดที่มักนักแสดงผู้นี้เอาที่จริงนี่บ่ได้ฮู้จากเรามาก่อนแต่หาสิมาฮู้จากเราเรื่องนี้เรื่องแรกนี่แหละเพราะว่าสะดุดตาตั้งแต่ตัวอย่างแล้วว่าเป็นอย่างเอ้ยตัวละครนี่มันมีไม่อย่างที่มันน่าดึงดูดน่าสนใจเนาะแม้กระทั่งความเท่และก็เสน่ห์ที่ออกมาจากของตัวนักแสดงเองเนาะซึ่งมันมีหลายอย่างที่เลยว่าดึงดูดตาดึงดูดใจแห่งกับนักแสดงวันนี้ก็เลยตัดสินใจไปเบิ่งเลยรู้สึกว่าเออการแสดงของนักแสดงผู้นี้นี่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์และกับบ่รู้สึกว่ามีความน้อยหรือว่าความเกินเนาะมีความว่าดีเป็นนักวางแผนเนาะเป็นนักวางแผนในที่นี้นั่นก็คือ character ของตัวละครนี่แหละสามารถตอบโจทย์หรือตีบทแตกในบทของการเป็นนักวางแผนมีเล่ห์มีเหลี่ยมและเราบ่ฮู้แนวทางว่าตัวละครตัวนี้นะมันจะเดินมากในรูปแบบใดเนาะซึ่งเขาจะได้เห็นชัดๆในหนังเรื่องนี้และสิ่งสิ่งหนึ่งที่ว่าเป็นลายเส้นหรือว่าเป็นจุดที่แบบว่าให้แต่คนนี่ลุ้นไปอีกในหนังเรื่องนี้นั่นก็คือการที่แบบว่าตัวละครทั้งสี่คนที่จะต้องได้มาประหักประหารกันในเวลาเดียวกันเนาะเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ใช้คำว่าจะแตกต่างกันบางคนมีจุดหมายเพื่อนี่บางคนมีจุดหมายเพื่อนี่แต่ทุกคนนะล้วนแต่มีใช้คำว่ามีความถลำลึกถลำลึกในที่นี้หมายถึงการที่แบบว่าตัวเองได้เข้าไปอยู่ในจุดสูงสุดแล้วกูก็ว่ากูกูก็บ่สนไผประมาณนี้นะอ่าข่อยก็ว่าข่อยแม่งประมาณนี้มันเลยเฮ็ดให้ตัวละครสี่ตัวนี้นี่มีการแตกหักกันในบั้นท้ายซึ่งจะเป็นได้ไหนท่านไปติดตามเนาะ แล้วการดีไซน์ในโลกของ gaming ในหนังเรื่องนี้นะรู้สึกว่าจะถูกจริตแอดมินเป็นพิเศษ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่บ่ได้เป็นกลุ่มคนปัญญาอ่อนบ่ได้เป็นกลุ่มคนที่หมกมุ่นอยู่แต่ในห้อง แต่เป็นบุคคลที่สร้างรายได้ แต่ในขณะเดียวกันนะก็เจ้ากลับเล่นกับเรื่องของการผิดถูกผิดถูกในที่นี้นั่นก็คือการเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกในโลกของเกมเนาะซึ่งสิ่งที่เขาเฮ็ดนั้นมันล้วนแต่ผิดกฎของเกม แต่บ่ได้ผิดกฎหมายอ่าเพราะว่าในในยุคนั้นในเหตุการณ์ที่หนังเกิดขึ้นนะกฎหมายเรื่องของการแฮ็กเกม หรือเรื่องของการ up rank นะยังบ่ได้เป็นที่บัญญัติเธอว่าเอ้ยคดีนี้เป็นคดีผิดกฎหมายเนาะซึ่งมันเป็นช่องว่างให้ในคนกลุ่มนี้นี่สามารถแบบว่าหารายได้ เลยเป็นที่ไปที่มาของหนังเรื่องนี้แบบว่าเป็นอย่างมันจึงแบบมีความโดดเด่นในหนังเกมเรื่องอื่นๆที่เคยเบิ่งมา แล้วก็ทุกตัวละครนี่ใช้คำว่ามีมิติและก็มีภูมิหลังเป็นของตัวเองเนาะซึ่งข้อเสียของหนังเรื่องนี้นี่นั่นก็คือการบ่เจาะลึกหรือบ่ได้กล่าวถึงภูมิหลังของตัวละครบางตัว ซึ่งมันเป็นข้อกังขาหรือข้อตั้งคำถามของคนเบิ่งแต่จังใดก็สร้าง The Up Rank นี่ก็ถือว่าเป็นหนังไทยที่ดี แล้วก็บทนี่ถือว่าใช้ได้เนาะแล้วบวกกับนักแสดงเคมีนักแสดงที่มีความลงโต แต่กลับมีนักแสดงหนึ่งที่ว่าเป็นจอมขโมยซีนถือว่ามินมักเป็นพิเศษเนาะที่ให้มินได้กล่าวไปนั่นคือเอ็มภูมิภักดิ์ถือว่าการันตีถึงการแสดงของเราเนาะซึ่งได้ไปสืบสาวมาแล้วนี่นักแสดงพวกนี้นะแล้วเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเด็กใหม่ซีรีส์เด็กใหม่เนาะซึ่งแอดมินก็บ่เคยเบิ่งแหละแต่ได้ก็ได้ไปเห็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเออการแสดงของคนคนนี้นี่มันบ่แม่นธรรมดาเนาะอืมบ่แม่นธรรมโดดอบ่แม่นดอดออาดาเลยแหละเออบ่แม่นธรรมดาเนาะและอีกอย่างหนึ่งการใช้โทนสีนะฮะนะมันก็จะสื่อถึง character หรือสื่อถึงอารมณ์ของตัวละครในจุดนั้นๆ ว่าตัวละครนั้นมีความคิดอย่างใดโดยผ่านเรื่องของภาพและก็สี การจัดสีงานสีของหนังเรื่องนี้ถือว่าเฮ็ดออกมาได้ดี แต่นอกจากนี้นี่ถ้าไผที่บ่เคยเบิ่งหรือบ่ฮู้จักเรื่องของวงการเกมว่าระบบเกมมันเป็นจั่งใดอ่าท่านจะถูกจริตกับหนังเรื่องนี้คือกันเนาะแม้กระทั่งแอดมินเองที่บ่ได้ฮู้หยังบ่ได้เป็นคนที่เล่นเกมกระเดี้ยกระด้อหยังปานนั้นหั้นนะก็ยังฮู้เลยว่าหนังมันก็ยังเว้า detail รายละเอียดเกี่ยวกับ rank แต่ละ rank ว่ามันเป็นจั่งใดมีจักระดับมีสามระดับ แล้ว rate ตลาดในการจะจ้างคนมา up rank หั้นนะอ่ามาแฮก rank มา up rank หั้นนะมันจะมีเกณฑ์ตลาดหรือราคาแนวใดเนาะซึ่งหนังเรื่องนี้ก็อธิบายอยู่ แต่จะได้ก็สร้าง The Up Rank เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งที่แนะนำควรค่าแก่การเบิ่งเนาะสำหรับแอดมินนี่หนังเรื่องนี้ให้ไปประมาณ เจ็ดจุดห้า เพราะหนังมันก็ยังมีข้อบกพร่องเรื่องของบทที่บ่บ่กล่าวถึงภูมิหลังของตัวละครเลยบ่ได้แบบว่าเว้าแฮงจูงใจแม่นหยังเกี่ยวกับภูมิหลังของตัวละครบางโตอ่าบางโตเราก็รู้บางโตเราก็บ่รู้เนาะนี่ก็คือจุดอ่อนของหนังเรื่องนี้โอเค แต่อยากจะสร้างก็ขอขอบใจ Major Cineplex เนาะที่ว่าให้เราได้ไปเบิ่งหนังเรื่อง The Up Rank อาชญาเกม แล้วก็ขอบใจห้าง Maximum ที่ว่าสนับสนุนเพจเฮามาโดยตลอดเนาะเดี๋ยวไวๆนี้เฮาน่าจะเจอกันกับอ่าวันพีซและก็คืนมีค่าเนาะวันพีซนี่น่าจะมีคลิปมาเสริมมาแหละแต่จากกระสร้างเฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี